ผู้หญิงถึงผู้หญิง
สวัสดีค่ะ นอกจากคุณป้าเนเน่นะ สาวๆ เหล่านี้ค่ะ ก็สร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ได้ไม่แพ้กัน Miss I'm Fat So What นั่นเองนะคะ
อ๋อ
อันดับหนึ่งกับรองทั้งสอง ล่าสุดนี้ค่ะ พวกเธอทั้ง 3 มาเยี่ยมรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมาเยี่ยมถึงบ้านของเราเลยทีเดียวนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพวกเธอค่ะ ทั้งน้องฟิลน้องเตยแล้วก็น้องฮันนี่ด้วยนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ Miss I'm Fat So What Models and Brand Ambassadors นะคะ ก็คือน้องฟิลนั่นเอง พันนปพรเผ่าพันธุ์อายุ 19 ปีค่ะ เธอเนี่ยนะคะเป็น Miss I'm Fat So What Models and Brand Ambassadors คนแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว เธอบอกว่าดีใจมาก ๆ ที่มีเวทีที่ให้โอกาสกับสาว plus size เพราะส่วนใหญ่เนี่ยการประกวดจะเน้นแต่ผู้หญิงที่หุ่นดีๆ ซึ่งที่เธอพูดมันก็จริงนะคะ พอเธอได้ยินว่ามีเวทีสำหรับสาว plus size นะคะ เธอจึงรีบมาประกวดในทันทีแบบไม่ลังเล และเธอก็ดีใจมาก ๆ ที่สามารถคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งมาครองได้ แล้วก็ที่สำคัญยังเป็น Miss I'm Fat So What คนแรกของประเทศไทยอีกด้วย น้องฟิลส์คิดนะคะว่าที่ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งก็เพราะว่าเธอเนี่ยมีความมั่นใจ
ค่ะ
ซึ่งความมั่นใจของเธอก็สร้างมาจากการคิดบวกด้วยการรักตัวเอง แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองเสมอน่ารักไหมล่ะ
อื
ยิ้มให้กับตัวเองเสมอ
มนะ
และถึงแม้ที่ผ่านมานะคะ เธอจะโดนคนรอบข้างล้อเลียนว่าอ้วน หรือถูกแบ่งแยกจากคนปกติ น้องฟิลบอกว่าเธอไม่สนใจ เธอเล่าด้วยว่าเธอเคยขึ้นรถรับจ้าง แล้วคนขับขอเก็บเงินเธอเป็นราคา2เท่า
อื
เป็นราคา 2เงิน
โหย
มอะไรอ่ะ
ไอ้สองคน และให้เหตุผลว่าเพราะว่าเธอตัวใหญ่กว่าคนทั่วไป แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้ทำให้เธอท้อแท้ในชีวิต แต่ทั้งหมดกลับเป็นแรงผลักดันให้เธอมีความมั่นใจ แล้วก็เดินหน้าที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นได้เห็น เห็นแบบสวยและมั่นใจพูดได้ 3 ภาษาค่ะ
นี
ไทยอังกฤษแล้วก็ดัตช์ไม่ธรรมดา
่
และผิวของเธอไหมสวยมากๆ
สวยมากใช่สวยมาก
สีน้ำผึ้งไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วก็บุคลิกของเธอเนี่ยไปไหนมาไหนนะ มีแต่คนประทับใจ บอกว่ามั่นใจแล้วก็
ค่ะ
เนาะ
เป็นมิตรดีมาก รองอันดับหนึ่งนะคะ น้องเตยศศิมามหาสารินันท์อายุ 31 ปีนะคะ คนนี้ก็ไม่ธรรมดาจบโทนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาโท เธอบอกว่าที่มาประกวดเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เธอเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะแสดงให้ทุกคนในโลกนี้เห็นว่า คนอ้วนก็สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างไม่แพ้สาวหุ่นดีเหมือนกัน และที่เธอได้รองอันดับหนึ่งก็เพราะว่าตัวเธอนั้นมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี สามารถแสดงความสดใสแล้วก็มั่นใจออกมาให้กรรมการได้เห็น เธอบอกด้วยนะคะว่าเห็นเธออ้วนแบบนี้นะ แต่เธอรักษาสุขภาพออกกำลังกายทุกวันนะคะ และเวลารับประทานเนี่ยจะเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หลังจากที่เธอได้ตำแหน่ง เธอบอกเลยว่าหลาย ๆ คนที่เคยมองเธอด้วยอคติเนี่ยมองเธอเปลี่ยนไป หันมาเห็นความสำคัญและเห็นความสามารถในตัวเธอมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นหรือว่าการแสดง สิ่งที่เกิดขึ้น เธอรู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ แล้วก็ยังมองว่าเป็นการเพิ่มโอกาสต่างๆ ในการใช้ชีวิตให้เธออีกด้วย มาดูรองอันดับ 2 ของเราบ้าง น้องฮันนี่และลิตาไมตรีกูลอายุ 26 ปีแล้วค่ะ เธอบอกว่าที่มาประกวดก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเอง ให้ทุกคนได้เห็นว่าผู้หญิงอ้วนก็สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างไม่แพ้คนทั่วไป การได้มาประกวดนะคะทำให้เธอได้เจอเพื่อน ๆ สาว plus size ด้วยกัน แล้วก็ช่วยเป็นการตอกย้ำในหัวใจของเธอนะคะว่าความอ้วนไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต และผู้หญิงอ้วนก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้หญิงหุ่นดี ๆ เลยค่ะ ในการประกวดสาวๆ plus size นะคะ ยังได้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ใส่ชุดราตรี พร้อมใส่รองเท้าส้นสูงปรี๊ดเดินอย่างสง่างาม ซึ่งทำให้พวกเธอเนี่ยมีความสุขมากๆ น้องฮันนี่นะคะ อันนี้ไม่ธรรมดาพูดได้ 3 ภาษาเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ไทยอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ในการประกวดครั้งนี้นะคะ เธอยังสามารถคว้ารางวัลขวัญใจไลโป Twin Fit and Firm กลับบ้านพ่วงไปด้วยอีกหนึ่งตำแหน่ง อีกเร็วๆนี้นะคะ ในช่วงเร็วๆนี้เธอทั้ง 3 นะคะ จะมีโอกาสได้ไปเดินแบบ ทำหน้าที่เป็นนางแบบทั่วโลกในต่างประเทศเลย
ว้าว
และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดที่ 3 คนบอกตรงกันก็คือ เธอจะเป็นกำลังใจให้สาวอ้วนทุกๆคน นี่ไปฟังเสียงพวกเธอเลยค่ะ
ค่ะพวกเราเป็นตัวแทนนางแบบจาก I'm Fat So What นะคะ อยากให้สาว plus size ทุกๆ คนจากประเทศไทยนะคะ มี ความมั่นใจอ้วนอย่างสุขภาพดี อ้วนอย่างมีบุคลิกภาพที่ดี และอ้วนแบบ positive minded ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างพวกเรานะคะก็ทั้ง 3 คนก็เป็นตัวแทนนะคะของโครงการประกวด I'm Fat So What ที่อยากจะบอกว่าพวกเราอ้วนแบบนี้ก็สามารถที่จะสวยแล้วก็มั่นใจได้ด้วย สามารถที่จะลุกขึ้นมาโชว์ศักยภาพนะคะ แสดงความมั่นใจแล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้สวยเลิศได้ในแบบของคนอ้วนนะคะ
ก็ขอให้อนาคตในวงการนางแบบของน้อง ๆ ทั้ง 3 นะคะรุ่งสุด
ค่ะ
ๆ ไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิง